เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าตอบโจทย์สำหรับชาวสวนทุเรียนเลย ถ้าใครอยากจะลองก็คือไม่ต้องลองใช้ได้เลยครับเพราะว่ามีคนเขาลองทดลองแล้วว่ามันใช้ได้จริง แล้วก็เรื่องต้นทุนนี่ถือว่าลดต้นทุนค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับ
พบกับรองลุยสวนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะ เราพาทุกท่านมาดูสวนทุเรียนกันค่ะ ติดตามผลงานของคู่หูมหัศจรรย์มากับอาจารย์สหภาพกาญจนะหิรันทน
ครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
รองครับ ครับผมก็อยากจะสอบถามนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวนตำบลอะไรครับ
ตำบลน้ำเป็นครับ
รายงานตัวนิดนึงเจ้าของเนี่ยชื่ออะไรครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสมพรงามสุวรรณนะครับ
ที่สวนแห่งนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
แปลงนี้ประมาณ10
ทุเรียน
ไร่ครับ
10 ไร่
10 ไร่
มีประมาณกี่ต้นครับ
ครับ
ทุเรียนทั้งหมด
มีประมาณ200 ต้นครับ
ที่เข้ามาก็จะเห็นมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้นใหญ่นี่อายุประมาณสักกี่ปีคะ
ต้นใหญ่นี่ประมาณ30 กว่าปี
30
30 ปีต้น
30
กว่าปี
ใหญ่มากเลยนะครับตะกี้เข้ามาเห็นต้นใหญ่มากเลย
มี ใช่มีกี่ต้นนะคะ
ต้นใหญ่มีประมาณเกือบ20 ต้นนะครับ
เกือบ20 ต้นแล้วที่เหลือล่ะคะ
ที่เหลือนี่จะเป็นต้นประมาณ10 ปี10 ปี
10 ปีรวมทั้งหมดเลยก็น่าก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 200
200 ต้น
200 ต้น
ต้น รู้จักคู่หูได้อย่างไรดีกว่าเนาะ
เริ่มแรกเลยก็คือเปิดในเฟซนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านมาแล้วไปเจอ ผลิตภัณฑ์อันนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษาดูอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เลยมีคนเข้ามาให้ดูก็เลยสนใจ
อ๋อตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม
มันมาแต่ว่าก็ยังไม่เปิดใจ
รู้สึกว่าก็ดูมานานอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ยังไม่เปิดใจยังไม่กล้ากลัวอยู่
ก็ วันนี้ค่ะที่เรามาติดตามเห็นไหมคะว่าคู่หูมหัศจรรย์ของเราจะช่วยเติมเต็มก็จะมีการออกดอกนะคะแน่นมากค่ะดอกก็จะเป็นแบบกระจุกอะค่ะเป็นแบบช่อใหญ่ๆเป็นยวงเลยค่ะแล้วก็เดินเข้ามาก็หอมนะคะ
สวยฮะสวย
ก็ผมก็เป็นเกษตรกรนะครับที่ทำทุเรียนมาค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วแต่ ยังหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สวนทุเรียนน้อยมากแต่เนี่ยครับที่มาเจอนี่ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าตอบโจทย์สำหรับชาวสวนทุเรียนเลยถ้าใครอยากจะลองก็คือไม่ต้องลองใช้ได้เลยครับเพราะว่ามีคนเขาลองทดลองแล้วว่ามันใช้ได้จริงแล้วก็เรื่องต้นทุนนี่ถือว่าลดต้นทุนค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอยากให้เกษตรกร มาทดลองหรือใช้ได้เลยครับผม
ค่ะ
ที่พี่เสพูดตะกี้นะครับเกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนเนี่ยนะครับควรดูไว้ว่าหากว่าท่านลังเลอยู่หรือยังไม่กล้าตัดสินใจก็ดูพี่เสครับเห็นผลผลิตแล้วก็อยากจะบอกเกษตรกรหลายท่านว่าดูพี่เสเป็นตัวอย่างแล้วตัดสินใจได้เพราะพี่เสเห็นผลแล้วก็บอกเกษตรกรทุกท่านนะครับพวกเราเนี่ยคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับก็จะไปทุกพื้นที่ในประเทศไทยที่ไหนเราไปดูตั้งแต่เริ่ม ออกผลผลิตเหมือนอย่างที่นี่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ออกดอกออกผลจนกระทั่งเก็บเกี่ยว เราก็จะนำมาบอกทุกท่านทั่วประเทศ ติดตามเราให้ดีครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เสมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวพบกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ว่าเราจะพาทุกท่านไปที่สวนไหนสวนอะไรนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวิลด์แพนหญิงเกษตร
เวิร์แพนหญิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เย้